ดอกไม้แรกบานรูปสครานหอมยวนใจ กลิ่นจรุงฟุ้งไกลหอมอวนอบผืนดิน กลิ่นหอมปานใดย่อมยั่วใจพ้องภูมิริน วนเวียนวกบินอย่างยินดี ชมชิมลิมเล็มจนยิ้มเอมมาเปรมปรี ชิมลองของดีพอเสื่อมสีก็หนีเลย สิ้นรสสิ้นชมสิ้นอารมณ์สมใจเชย บินไปลับเลยเจ้าไม่เคยคิดอะไร ห่างเหินเมินจากไกลทอดทิ้งไปไม่กลับมา นี่อะไรคะ ดอกไม้ ดอกไม้เขาเรียกอะไรนะ ดอกกุหลาบไงคะ เอาเพลงดอกไม้ก็ชัวร์ดอกไม้นี่ <laughs> ดอกไม้แรกบานเปรียบก็ปานสาวแรกรุ่น พี่นวลละมุนเนื้อนวลนุ่มโสภาแรกสาวแรกงามแรกก่อความยาวอุรา เราชายไม้ตาอยากจะมองแมลงเหมือนชายคอยกำไกลใครครอบครองพอชมสมปองใจก็มองข้ามหัวไป สิ้นสาวสูบจอมถูกลูบลมสาวเศร้าใจพรหมจรรย์เสียไปไม่มีใครเขานิยม สิ้นสาวก็สิ้นชมสิ้นพิรมตรมอยู่ดี